สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ ทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมไฮไลท์เกมนัดสำคัญครับ เรียกว่าแมตช์ชี้เป็นชี้ตายของทางลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มีดราม่าช่วงท้าย ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ กับแมนซิตี้ที่พลิกนรก ชนะแอสตันวิลล่าขณะที่ลิเวอร์พูลก็ชนะวูฟแฮมตันไปติดตามไฮไลท์กันเลยครับ
ครับมาที่สนามอิติฮัดสเตเดียมนะครับ มาชมเกม Premier League ครับนัดสุดท้ายของซีซั่นนะครับ วันนี้เป็น สัปดาห์ที่จะตัดสินแชมป์กันด้วยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าครับ คุณชิตพลทรัพย์ขำนะครับผมนุสรณ์ศิวพันธ์ครับทำที่ผู้ใหญ่ครับ เคลียร์ก่อนเลยครับซิตี้ ย้อนกลับมาครับเอเดอร์สัน สำคัญเลยครับเรื่องการสื่อสารนะครับว่าไม่ค่อยได้ลงครับโม่จังหวะนี้ถูกบล็อกโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับโอ้กับเบเชซุส
เนี่ยครับการปรับจังหวะในการเล่นนะครับพอไปแต่งบอลทีเดียวก็อยู่ในระยะที่เสี่ยงต่อการถูกบล็อกครับแล้วบล็อกได้จริงๆด้วย โอ้โห
เล็งแล้วเดอบรอยยังไปเอาไปลื่นเองโอ้โหเดอบรอยเชซุสเข้ามาช่วยได้ เชซุสไหลมาโฟเดน โฟเดนยิงเองลงนี้โอ้โหเฉียวเสานิดเดียวครับโอ้ฟิลโฟเดน
เปิดโลกเหลือเกินนะครับ จนกระทั่ง จังหวะสุดท้ายครับกราเบลเชซุสมาช่วยเก็บบอลต่อให้กับฟิลโฟเดน โยกแล้ว
แรมซี่ไหลออกมา ลูกาดินเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกไปที่แคชหนึ่งศูนย์ครับเอาครับมาซูล่าขึ้นนำครับจากไปที่แคช
โอ้โหฝากมาที่เจคอบแรมซี่ แมตตี้แคลูกาดีนะครับเป็นคน cross เข้ามาแล้วจากแบ็คขวาครับแบ็คซ้าย cross ให้แบ็คขวาวิ่งโฉบเข้ามามงด้านในนะครับ ดูตำแหน่งการวิ่งของแมตตี้แคสวิ่งประคองเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วเขาอยู่ด้านหลังของคันเซโลอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่เป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบครับบวกกับน้ำหนักบอลที่เข้ามาพอดีวิ่งแซงครับ แล้วก็มงยัดเข้าไปหน้า
อ้าวพลิกได้แล้ววัตกินได้เดี่ยวแล้วครับวัตกินลุยก็มาตัวตัววัตกินโอ้โหมีสโตนมาเบียดเอาไว้ก่อนครับโอ้โหทำลายจังหวะไปได้ ว่าต้องขอบคุณจอห์นสโตนนะครับซิตี้
จังหวะการ เจอบอลแบบนี้แล้วไฟเดนิโยลำบากตลอดนะครับ นี่ก็เป็นช็อตที่ทาง วิลล่าเนี่ย
เอง โอ้โห แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นฝ่ายตามหลังแอสตันวิลล่าเปิดทะลุขึ้นมาโฟเดนแทงต่อมาเชซุสล็อกได้จะหาเหลี่ยมยิงไม่ได้คือกลับมาโฟเดนหยอดมาเสาสองแล้วจะโขกไม่ได้จังหวะนี้ยิงโอ้โหข้ามคานนะครับ ว่าเดบรอย
ดูครับทำเร็วเล่นตามช่องกันไป เสียจังหวะนิดนึงแต่ว่าคืนมาได้ครับโฟเดนเล็งไปที่เสาไกลนะครับจะให้มาเลสโฉบแต่ว่า
ขวางออกมาครับ กระชากมาเลยครับกาซิโลแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหจิ้มข้ามคานไปครับอืม
โอ้โห
อ่าครับเชซุส
โอ้เหลือเชื่อนะครับ ขึ้นทางขวาของคันเซโลครับมันไปอยู่ฝั่งไหนก็สร้างเกมได้อันตรายตลอดนะครับ โอ้เปิดอ้อมแนวรับมา
พลิกมาได้ให้มาโฟเดนโฟเดนดีดมามาเลสหาจังหวะพลิกยิงไม่ได้ครับต้องคืนกลับมาโรดี้โรดี้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ฟิลด้วยครับเดี๋ยวดูครั้งตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ครับโอกาสอีกครั้งของซิตี้บทไปบทมานะครับ คืนมาแล้วโอ้โหมีมุม
อ้าวหลุดขึ้นมาวัดกินวัดกินในยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้ พลาดโอกาสนำสองศูนย์ครับ
โอ้โหนี่ช็อตนี้ก็
นะครับเดอะบรอยขยับมาแล้วปั่นลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหข้ามคานไป
ยิงได้เยอะที่สุดตั้งแต่ อยู่กับแมนซิตี้มานะครับ รวม
เปิดยาวขึ้นมา วัดกินมงต่อคูดิโยแตะมาคูดิโยได้ยิงลูกนี้ สองศูนย์ ครับวิลล่าหนีห่างนะครับ
โอ้โห แต่เขาบอกว่า เป้าหมายที่เขาเล่นเล่นเล่นเพื่อวิลล่านะครับตามเพื่อวิลล่าเท่านั้นเป็นมืออาชีพนะครับนี่จังหวะเสยไปของวัตกินส์ดูดบอลลงได้ตัดหลังลาปอตแล้วก็หักเร็วที่เสาแรกเลือกยิงมุมเลือกมุมยิงได้ฉลาดมากนะครับคูตินโญ่
ใช่ครับ
โอ้โหนะครับพอแต่งบอลแรกแล้วมันทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางหมดเลยครับทำอย่างรวดเร็วครับจังหวะเอาบอลลงแล้ว บอลแรกดีมากครับก็เลยทำให้ช็อตสองยิงได้เลยแถมเลือกมุมได้เป๊ะจริงๆครับ
อ้าวยังดักไว้ได้ครับโฟเดน โฟเดนพลิ้วมาโฟเดนลุยเองโฟเดนยิงเองข้ามคานครับโอ้โห
ไปเสียบอลง่ายครับแม็กกินโดนตัดง่ายเลยแล้วดูโถจังหวะ turn สุดยอดนะครับ
เฟอร์ลิงกระชากเองเปิดเองฉลับลูกนี้ได้โขกเอาครับไล่มาหนึ่งต่อสองครับ มาซิตี้ครับโดยอุคายกุโดกัน
มาที่เจ็ดสิบหกครับเวลายังมีนะครับสำหรับแมนซิตี้แล้ว บอลเล่นจากทางขวาของสเตอร์ลิงหาตัวคืนไม่ได้โยกไปเองครับแล้วเปิดมาน้ำหนักเป๊ะจริงๆครับบอล cross เนี่ยแล้วมันไปหยอดข้ามหัวแมตตี้แคชตรงเสาไกลพอดีครับ โอ้กุโดกันครับสำรองคนสุดท้ายของแมนซิตี้มงจอๆคราวนี้ไม่พลาดให้แล้วนะครับ เป็นการ cross ที่ยอดเยี่ยมของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ น้ำหนักเป๊ะจริงๆ
ซิเชนโก หลบมาได้ซิเชนโกซิเชนโกไหลคืนมาแล้วโรดี้ยิงลูกนี้สองเท่าครับโอ้โหซิตี้มาสองลูกรวดเลยครับ
โอ้โหนาทีเจ็ดสิบแปดนะครับภายในช่วงเวลาห่างกันไม่เกินสามนาทีเท่านั้นนะครับ ซินเชนโก้พลิ้วมาดีด้วยครับนี่ฉีกหนีง่ายๆเลย โอ้โหนี่ครับ แปมาจากระยะ เกือบเกือบ ยี่สิบห้าหลานะครับ โอ้เป็นลูกปลาที่ <laughs> ตรงและน้ำหนักดีจริงๆโอ้โหเลยเคาะมาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยโรบินโอเซน
โอ้โห
โดน บังเหลี่ยมการมองเห็นอยู่หน่อยหนึ่งกันแล้วก็ทิ้งตัวช้าด้วยนะครับ โอ้ดีช่องหน่อยเดียวเท่านั้นเองระหว่างกองหลังที่ยืนขวางอยู่คือ เชมเบอร์สนะครับ ยิงผ่านเชมเบอร์มาแล้วก็เบียดเสาเข้าไปเลย
เปิดทะลุขึ้นมาจังหวะนี้ยังดักได้มิงแต่เดอบรอยโชว์เข้าไปเดอบรอยกระชากเดอบรอยตวัดไม่ได้ประตูแล้วจิ้มเรียบร้อยครับ สามสอง ครับเอลคายกุโดกัน
โอ้โห นี่ครับคือผลแบบนี้คือแมนซิตี้จะเป็นแชมป์นะครับ ดูครับแทงขึ้นมาตรงๆนี้ทารอนมิงส์ไป สกัดบอลแบบกักๆนะครับไม่เด็ดขาดแล้วก็เดอบรอยครับ ตามเก็บจังหวะสองแล้วก็โหจ่ายแบบยอดเยี่ยมนะครับ โยกแล้วก็ปาดโอ้โหแนวรับสองคนที่อยู่หน้าปากประตูเนี่ย จ่ายตัดหลังได้หมดเลยนะครับ แล้วที่เหลือ ก็เป็นหน้าที่ของกุโดกันแค่ไปให้ถูกตำแหน่งก็พอนะครับโดนบอลนิดเดียวก็ <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเฮสุดตัวครับเป๊ป
โอ้โห
ว่าสุดตื่นเต้นจริงๆครับ แชมป์ Premier League วันสุดท้าย
โอ้พลิกไปพลิกมาครับสถานการณ์ หวดไปเลยครับโอ้โหกาวาสโล ไปไหนก็ไปเลย ผู้ตัดสินยังไม่เป่าครับไมเคิลโอลิเวอร์ แล้วในสุดครับก็มาครับโอ้โห สัญญาณสุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาทำได้ครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไปครับสามประตูต่อสอง
ลุ้นระทึกสุดๆนะครับบรรยากาศได้เหมือน นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยนะครับคือต้องจบด้วยผลชนะนะครับ เพื่อที่จะคว้าแชมป์ของแมนซิตี้ครับ โอ้เป็นวันที่ ลุ้นกันตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เป็นการลงสนามนัดที่สามร้อยแปดสิบสามของเขากับแมนซิตี้ทุกรายการครับเก้าปีครับจากนี้เส้นทางในวัยสามสิบเจ็ดปีของเขาตั้งใจจะกลับไปเล่นที่ แอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับต้นสังกัดเดิมในลีกบราซิล
อ่าครับก็ และนี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นแชมป์ Premier League ครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นทางการนะครับ จบแล้วครับสำหรับฤดูกาลของ Premier League ครับอ่าก็ ทางทุกท่านและทีมงานทุกท่านก็ขอขอบคุณครับคุณผู้ชมที่ รับชมและติดตามพวกเรามาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักสองเดือนครับแล้วกลับมาอีกสามฤดูกาลติดกันนะครับกับทรูวิชั่น และก็ฟุตบอล Premier League ครับ แล้วก็วันนี้ครับคุณชินวัฒน์ซับขำนะครับและผมนุสรณ์ชัยพันธ์ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับดูกันหน้าครับวันนี้หมดเวลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ